กราบสวัสดีนะครับ พบกับผมอีกแล้วช่องยูทูบลูกพระเจ้าตากครับ มาครับ กินข้าวนำกันครับ ปลาดุกต้มน้ำปลาร้านะครับนะ มาครับ ต้มเสร็จแล้วนะครับ ต้มเสร็จแล้ว เฮาใส่นี่ครับ ใส่พริกป่นนำ ยังหอมๆ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 12 สิงหานะ วันแม่นะครับเนาะ ก็บ่เคยลืมพระคุณแม่นะครับนะ คนเฮาถ้าลืมพระคุณพ่อแม่ บุญคุณพ่อแม่นี่ ฉิบหายนะ บ่เจริญนะครับนะ บางคนว่า เกิดมาแล้วต้องทดแทนบุญคุณพ่อแม่ไหม มันคิดไม่ได้เหรอเรื่องแค่นี้ นี่แหละ โรงเรียนก็บ่สอน บ่สอนให้เด็กน้อยมันรู้คุณคนบ่ ฮะ เข้าโรงเรียนจั่งใดบ่รู้ว่าต้องทดแทนบุญคุณพ่อแม่บ่ ฮะ ยังมาถามเราเกิดมาต้องทดแทนบุญคุณพ่อแม่ไหมนะ โอ้ เด็กน้อยซุมื้อนี้เนาะ โอ้ยเนาะ แต่มันก็เป็นบางครอบครัวดอกว่าเนาะ เขาถูกปลูกฝังมาแบบนั้นครับเนาะ แต่แล้วแต่แต่ละครอบครัวถูกปลูกฝังมาบ่คือกันนะครับนะ บางคนดิ้นรนหาเงินแทบตาย เพื่อสิกลับไปอยู่บ้านกับครอบครัวนะครับ จนลืมไปว่าทางบ้านมีคนรอเฮาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสก็กลับบ้านแหน่เด้อครับ ผู้ใดบ่ได้กลับบ้านกลับซองก็มีโอกาสก็กลับแหน่ ปีละเทื่อก็ยังดีนะครับนะ ไปไหว้เพิ่น พ่อแม่เพิ่นก็ถ่าอยู่นะ มาครับ กินข้าวนำกันครับ นี่ เปิดตัวด้วยเสียงซาวด์ มันเป็นเสียงซาวด์นะครับ มันบ่เป็นเสียงมอไซค์นะ เสียงซาวด์ เสียงเอฟเฟกต์นะครับ ได้ปลาดุกมาสี่ตัว มาต้มน้ำปลาร้า แซ่บ แซ่บ เพิ่นว่า มีเงินเป็นร้อยล้านก็ไม่สามารถซื้อลมหายใจของพ่อแม่กลับมาได้ เพิ่นว่านะครับนะ เรื่องจริงครับนะ ก็อย่าลืม หาเงินจนลืมพ่อแม่อยู่ทางบ้านนะครับนะ น้ำปลาร้าเจอสะตออีกแล้วมื้อนี้ สะตอกินซุมื้อมาช่วงนี้ มักครับ เปื่อยเท่าไหร่ แล้วต้มจะต้มเปื่อยเลยครับ ต้มน้ำปลา เพราะต้มมากิน บ่ได้ต้มตำแจ่วนะ นี่ยังถือว่าเปื่อยพอดีนะ เวลาเฮากลับบ้านเนาะ พ่อแม่ก็สิหานั่นหานี่ไว้ถ่าเด้ โอ้ย ลูกมักกินอันนี้ ลูกมักกินอันนั้นแหละ บางเทื่อมันเป็นเดือน 3 เดือน ส่วนลูกสิมา ใส่ช่องฟรีซไว้ถ่าก็มีนะ แต่ลูกบางคนอยู่กินบ่ครับ บ่ ชวนไปอยู่บ้านหมู่ กินเหล้า พูดถึงครอบครัวผมดอกว่า ยามกลับไปแม่ไปตามใช้หนี้ให้ได้บัดนี้ ติดหนี้ร้านนั้นไว้ ติดหนี้ร้านนี้ไว้ซะแล้ว แซ่บคักอีหลี แม่นอีหลีเด้ คนเฮาบัดนี้ ซุมื้อนี้แล่นตามแต่ความฝันไปจนลืมคนอยู่บ้านอย่างนี้มา ผมก็คือกันละว่า แต่ว่าคนนี้ดอก มันเข้ากันดีด้วย มันดีขนาด มันสุดยอดมากสาระ หัวบ่ทิ้งเด้ กินเสร็จแล้วจั่งเล็มทีหลังด้วย <laughs> กินเนื้อก่อน แซ่บ แซ่บตัวละ แซ่บต่อกับต้มน้ำปลาร้าไว้ เข้ากันเสย <laughs> เวลาผมไปอบรมเด็กน้อย เรื่องผมสิเว้าแบบนี้ ก็เว้าแบบนี้ทุกวันนะ ทุกครั้ง เรื่องความกตัญญู เพราะว่าบ่อยากให้เขาเสียเวลาอยู่นะ แต่ว่ามันพลาดไปแล้ว มื้อหนึ่งเฮากลับบ้านไป บ่มีพ่อแม่อยู่ เฮาสิรู้สึกจั่งใดเนาะครับนะ แม่นบ่ครับ พวกเจ้าคือกัน เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ จั่งซี้ เฮ็ดงาน โทษครับ เฮ็ดงานอยู่จังหวัดจั่งซี้ สมมุติว่ามื้อหนึ่งกลับบ้านไป บ่มีพ่อแม่อยู่บ้าน สิรู้สึกจั่งใดครับ ตอนนี้เพิ่นยังอยู่อยู่ เพิ่นยังมีชีวิตอยู่ ก็พยายามนะครับ ตอบแทนบุญคุณเพิ่นนะครับ ก่อนที่จะไม่มีท่านอยู่แล้ว แซ่บคักอีหลี กินไปเว้าไป อาจสิรำคาญแหน่เนาะ เปื่อนเนาะ ขนาดหมามันยังนั่งฟัง มาคิดเบิ่งเอา มันฟังบ่รู้เรื่องดอก แต่มันก็นั่งฟังนะไป ผมก็หวังว่า 2,000 คนที่เบิ่งผมอยู่นี้ ก็บ่ได้หวังผลถึง 2,000 คนหรอกครับเนาะ 2,000 คนนี่ จักคนหนึ่งก็ยังดีที่มีความคิดกตัญญู ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จต่อไป บางคนนั่นบ่กล้าแม้กระทั่งสิกราบแม่ บ่กล้าแม้กระทั่งสิกอดแม่ แม่นบ่ครับ บัดผู้ชายอะนะ แล่นใส่กอดเดียวสั่น บัดแม่เจ้าของบ่กล้ากอด <laughs> เห็นทหาร ทหารใหม่ บ่กล้าไหว้ บ่กล้ากราบแม่ บ่กล้าไหว้แม่ พอฝึกเสร็จเขาสิมีช่วงเยี่ยมญาติ มื้อแรกเขาสิมีมอบพวงมาลัย เขาไปกราบแม่ กอดแม่ต่อไป บางคนบ่กล้าเฮ็ดนะครับ สมัยทุกวันนี้เป็นแบบนี้แล้ว บ่แม่นอกตัญญูเด้ บ่แม่นบ่ฮักแม่เด้ บางคนก็ฮักอยู่ แต่บ่กล้าเลย แค่อายนะครับ เพราะบ่เคยเฮ็ดเลย มันสุดยอดมากเลย ซาร่า โอ้ย แซ่บแต่ว่า โอ้ แซ่บคักอีหลี